สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง ผู้ใหญ่ขายเหรียญ ก็เช่นเคย มีเรื่องเหรียญมาพูดมาคุยให้ท่านผู้ชม ให้ เอฟ ซี ได้รับฟัง คลิปนี้ ก็จะพูด เกี่ยวกับ การคัดเหรียญ เมื่อวานก็ได้แลกเหรียญมาคัด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ก็จะเอา รายละเอียด เหรียญที่ทางช่อง อ ต้องการนะครับ ทางช่องเน้นมากก็คือเหรียญบาทเพื่อที่ จะมาคัด หาเหรียญพระเศียรขวางพระเศียรตรง แล้วก็ปีสองเก้า นะครับ ก็เลยต้องเน้นเฉพาะเหรียญบาท จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญที่แลกมาเมื่อวานนะครับมาคัด ก็เป็นเหรียญบาทก็หกไอ้สี่พัน นะครับเหรียญสองบาท สองพัน แยกออกไป เหรียญบาท สี่พัน รวมทั้ง รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ นะครับ ในช่วงของการแลกเหรียญ ในช่วงของการคัดเหรียญก็ไม่สามารถที่จะมา ทำคลิปไม่สามารถที่จะมารีวิวให้ ท่านผู้ชมได้ดูเนื่องจากว่าการคัดเหรียญนี่ ถุงหนึ่งมันจะมีอยู่สองมันจะมีอยู่หนึ่งร้อยเหรียญ นะครับ แต่ละถุงมันก็ใช้เวลา ในการคัด ก็ยาว ทำคลิปยาวก็ไม่ได้ นะครับก็เลย ในในช่วงของการคัดนี่จะ มีการบรรยายหรือว่ามีการมีภาพให้ดูเฉพาะ แต่เหรียญ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ไม่มีภาพไม่ได้ไม่ได้ทำคลิป แล้วก็ทำคลิปคัดเสร็จ คัดเสร็จแล้วก็วันนี้ ก็จะมาสรุป ในการคัดให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดู ว่า เหรียญหนึ่งบาทจำนวน สี่พัน พบเจอแบบไหนบ้าง นะครับ ไม่ใช่เหรียญเก่าที่เก็บอยู่นะครับเหรียญเก่าที่เก็บอยู่ขายหมดแล้วนะครับก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ ได้มาเรื่อยๆก็มาลุ้นกันนะครับที่เจอเป็นแบบไหนจะเป็นพระเศียรเอียงหรือ พระเศียรขวางพระเศียรเลยขวางพระเศียรตรง พระเศียรเลยตรง นี่สี่รูปแบบนี้ ทางช่องเรา เก็บ นะครับตัวไหนขายได้ก็ขายไปตัวไหนขายไม่ได้ก็เก็บ นะครับก็มาดูนะครับเหรียญ ที่ทางช่องคัด เมื่อวานนี้เจอหนึ่งเหรียญ นะครับ เจอหนึ่งเหรียญ เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้ารุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ นะครับ รุ่นใหม่พระเศียรใหญ่มันจะมี หลักๆก็คือปีห้าหก ห้าเจ็ด จะพบเจอ บ่อย หลังๆมาก็มาเจอปีห้าห้า ปีห้าห้าปีห้าเก้า แล้วก็ปีหกหก นะครับ ปีหกหกในของรัชกาลที่สิบ พระเศียรเอียง นะครับ ปีห้าห้าเนี่ยยังไม่ยังไม่เจอพระเศียรตรงเจอแต่พระเศียรเลยตรงกับพระเศียรเอียง ของรัชกาลที่สิบ ก็ เจอแต่พระเศียรเอียงปีหกหก ของรัชกาลที่เก้าปีห้าเก้าก็เจอพระเศียรเอียง นะครับยังไม่เจอพระเศียรขวางยังไม่เจอพระเศียรตรง นะครับคัดเหรียญเมื่อวานนี้ก็เจอแบบปกติ ของปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก แต่มาเจอมาดูมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นพระเศียรเอียงหรือพระเศียรขวางหรือพระเศียรเลยขวาง หรือพระเศียรตรงนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ ที่เริ่มเอียงนะครับก็เก็บไว้ นะครับเป็นคนเก็บเป็นชอบเป็นคนชอบเก็บ เหรียญเอียงเหรียญ เอียงมากๆอย่างนี้เราก็เก็บ นะครับ ส่วนเหรียญ ที่เป็นพระเศียรตรงพระเศียรขวางตอนนี้ก็หมดแล้วนี่เหลือพระเศียรขวางอยู่ สามเหรียญ ก็เหลือพระเศียรตรงอยู่สองเหรียญ นะครับ เหรียญนี้ คัดได้เมื่อวาน นะครับ เหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหกนะครับ เมื่อวานนี้ก็จำนวน สี่พัน เหรียญ สี่พัน บาทคัดเจอหนึ่งเหรียญนี่แหละนะครับของรัชกาลที่เก้ารุ่นใหม่พระเศียรใหญ่เป็นพระเศียรตรง นะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ ตรงเป๊ะเลยนี่ห้าร้อยนะครับ ราคาทั่วไปใน ในนักสะสมนะครับ แต่ผมน่ะ ถ้าขายให้กับแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นี่ จะแบ่งปันในราคาหกร้อยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ได้เมื่อวานจากการคัดจำนวน สี่พัน เหรียญหรือ สี่พัน บาท แลกมาจากร้านขายส่งนะครับ แลกมาจากร้านขายส่งในตัวเมือง ก็ได้หนึ่งเหรียญนะครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมาก็ได้หนึ่งเหรียญ เป็นพระเศียรขวาง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตัวเก่าขายออกไปก็ได้อันใหม่เข้ามานะครับ ก็แสดงว่าในช่วงของเดือนนี้ ก็พบเจอบ่อยนะครับ พบเจอบ่อย ตัวเก่าออกไปตัวใหม่เข้ามานะครับ ปีสี่สามเนี่ย ปีสี่สามตัวที่ขายไปแบบนี้นะครับ ขวางหงาย ขวางหงายแบบนี้นะครับ ตัวนี้ได้มาใหม่ขวางคว่ำ ขวางคว่ำนะครับ ก็เจอเป็นประจำนะครับ ถ้าแลกมาน้อยๆพันสองพันเนี่ยไม่มีโอกาสเจอนะครับ บางครั้งแลกมาเป็นหมื่น ยังไม่ไม่เจอเลย ก็มีนะครับ ก็มาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้รู้เกี่ยวกับทางช่องของเราแลกเหรียญมาคัด คัดเสร็จ ก็ไปแลกมาใหม่ ก็เอาเหรียญที่คัดแล้วไปแลกกับทางห้างเขาอีกทีหนึ่ง ได้แบงค์มาก็ไปแลกเหรียญมาคัดอีก ทำอย่างนี้อยู่ตลอดวนเวียนกันไปนะครับ บางท่านก็ว่าไปหาแต่ที่เดิมๆ มันก็เหรียญตัวเองทั้งนั้นที่คัดเสร็จแล้ว มันไม่ใช่นะครับ เหรียญแม่ค้าบ้านนอก เขาเก็บจากหมู่บ้านของเขานะครับ เขาก็เอามาจ่ายของจ่ายค่าสินค้านะครับ ในร้านขายส่งนะครับ มันก็เนี่ยมันมันก็สันนิษฐานได้นะครับ ว่ามันเป็นเหรียญของตัวเองหมุนเวียนไปหมุนเวียนมา แต่มันก็เจอบ่อยนะครับ ร้านค้าอยู่ในชนบทนะครับเขาเอาเหรียญมาซื้อสินค้าในตัวเมืองนะครับ ร้านขายส่งอย่างนี้นะครับ มันก็มีโอกาสพบเจอนะครับ ก็มาให้ข้อมูลท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปกับการคัดเหรียญของช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ